สักพักเนี่ยผมเห็นพี่มีขายของ
ค่ะ ใช่
ตอนนั้นคือหมายความว่าพี่แคชงาน
ค่ะ
งานเงินที่ได้มาจากตรงนั้นคือเอาเงินไปลงทุนเนี่ยเหรอ
ไม่ คือเราอ่ะไม่ได้ลงทุนเป็นแบบทีละเล็กทีละน้อย คือเราอ่ะเก็บไว้นานละ ปีปีหนึ่งจนถึงประมาณปีสาม
อ่า
เราก็ไม่ใช่คนมีอนาคตอะนะ
อืม
ตั้งแต่เล่ามาตั้งแต่ต้น เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้องเก็บเงินละ ประมาณแบบช่วงใกล้ๆจะจบมหาลัย เราต้องทำลงทุนทำอะไรสักอย่าง ก็นั่งปรึกษากับเพื่อน เพราะว่าแบบด้วยความแบบมีเพื่อนเป็นอาร์ตอะก็นั่งคุยกัน มันก็จะมีความครีเอทีฟต่างๆ แต่ว่าตอนที่นั่งคุยกันจริงๆจังๆอะมันมันไม่แตกฟองสักที คือมันไม่รู้ว่าเราอะจะทำอะไรกันแน่คือมันมีนะที่เราอยากทำแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องไปพึ่งคนอื่น
อืม
กลายเป็นเหมือนแบบประเด็นไอเดียเนี้ยที่ว่าจะขายเคสมือถืออ่ะคือมันได้มาจากการที่เราอ่ะซื้อมือถือที่ตลาด
อืม อืม
คือซื้อบ่อยมาก เปลี่ยนบ่อยมาก
อ่า
เพื่อนบอกว่าทำไมไม่ทำขายไปเลย
อ่า
เราก็เออว่ะ แบบดีไซน์เองทำขายเอง
แล้วตอนนั้นผมจำได้ว่าแม่งปังมาก
วาดลายเองอะไรเงี้ยใช่
ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นคนแรกในเมืองไทยที่วาดเคสมือถือ
ใช่
แล้วขายแล้วหลังจากนั้นมาผุดเป็นดอกเห็ดเลยแล้วความเซียนของพี่สาวผมคือขายจนรวยจนมีตังค์ประมาณนึงปุ๊บพอเห็นคนเริ่มทำเยอะปุ๊บหยุด
ใช่ใช่ใช่คือ
ทำไมพี่ถึงกล้าหยุดวะเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำขึ้นให้รีบตักต่อให้มีคู่แข่งกันเลยก็ตามน้ำมันก็ยังขึ้นอยู่ทำไมพี่ถึงหยุดอ่ะ
อ่า ธุรกิจอ่ะมันจะมีจุดอิ่มตัวของมันก็คือจากที่เราเป็นน้ำบ่อใหญ่มันจะไม่ใหญ่แล้วอ่ะคนจะไปแบ่งน้ำแบบหลายๆบ่อแล้ว
ครับ อ่าก็คือจากจากเป็น blue ocean ให้กลายเป็น red ocean
ใช่เราก็มาถามตัวเองว่าเออเรายังอยากทำอันนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนหนูถีบจักรอ่ะเหมือนทุกเดือนทุกเดือนก็ต้องแบบลงทุนไปแล้วก็ถึงจะได้เงินมาแล้วคือการขายของชิ้นเล็กๆอ่ะจะได้เงินกลับมามันไม่ใช่เหมือนขายบ้านขายที่อะไรอย่างเงี้ยกว่าเราลงเงินไปแบบห้าแสนกว่าจะได้กลับมาเป็นกำไรอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วบางทีก็แบบของจม
อืม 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 คือธุรกิจสมัยก่อนเนี่ยวิธีการทำธุรกิจสมัยก่อนไม่มีความแย่อย่างหนึ่งคือเจ้าตลาดอะมักจะพังเพราะว่าคู่แข่งที่เกิดใหม่วิธีการขายคือตัดราคา
ใช่ต้นทุนดีกว่า
ใช่
ทำได้ดีกว่าทำได้ไวกว่า
ใช่ แล้วสังเกตว่าธุรกิจที่ตัดราคาสุดท้ายแม่งจะอยู่ไม่ได้ทั้งหมด
อืม
เพราะว่าการขายของที่แข่งกันถูกลงอ่ะไม่มีทางที่จะมีใครอยู่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วกำไรมันจะน้อยลงน้อยลงเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าเกิดสังเกตง่ายๆว่าบางคนที่จับของมาขายหรืออะไรก็ตามที่เป็นกำไรที่มันจำนวนน้อยๆฮะผมสังเกตจะเป็นเด็กที่เรียนซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยมาเล่นตลาดนี้ละเพราะตอนนั้นพี่ก็โตแล้ว
อืม ใช่แต่ว่าสิ่งที่สอนเราอย่างหนึ่งในการทำเคสมือถือขายคือยุคนั้นน่ะในโซเชียลมีเดียยังไม่มีใครที่ขายของในโซเชียลมีเดียเลย
ครับ
ตอนนั้นมีเริ่มมี Instagram ขึ้นมา
อื ม
แต่ว่า Facebook ก็คือจะใช้กันในหมู่เพื่อนเหมือน
อืม
add เพื่อนกันเฉยๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
ยังไม่มีใครขายของใน Facebook ยังไม่มีใครขายของใน Instagram
อุ้ยสมัยนั้นแฟนคำว่าแฟนเพจจะไม่มีเลย
ใช่ ใน Instagram นี่คือจะเป็นแบบลงรูปสวยๆ art art แบบแข่งกันสวยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราลงรูปขายของตุ้มขายได้ทีร้อยชิ้นสองร้อยชิ้นทำให้เราเห็นจุดต่างว่าเนี่ยโซเชียลมีเดียคือคนเข้าถึงง่ายจริงและขายของง่ายได้ง่ายจริงๆ อยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ Coolkids นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Coolkids Thailand นะคะ แล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง Coolkids Thailand ค่ะ